นี่แหละค่ะความงามของมันก็ได้กำลังเขียว วันหนึ่งหันฝนบ่ตกห้ำ สองเดือนปลูกลงมานะแต่พัดปลูกฝนบ่ตกห้ำจักเถื่อ ฝนเขาก็สิตกห้ำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละกำลังเขียว อืมแต่อ่อนซ่อน พูน ตามิดกำลังสิเสียหญ้าอยู่สวนทางพุ่นนั่น นี่ ช่วง กำลังแดดบด บดบดบดกำลังบด ถ้ามันแดดมันก็สิ ร้อนเนาะ เลยพามาถ่ายยามมันอากาศมันเย็นเย็นแดดบด นี่ค่ะงามคักงามเนี่ย มันเฮาบ่ตายเด้อค่ะนี่นะ ว่าบ่ตายก็สิประมาณ จัก สามสองสามเปอร์เซ็นต์นี่แหละ แล้วก็ตะมิดแล้วก็แซมแล้ว ปลูกทดแทนแล้วซุมันตายนั่นนะ ตอนฝนตก แซมแล้ว ยังได้ค่ะมันยายอ๋อยงามบ่ แต่อ่อนซ่อนเนาะ ไง งามหลายไปไกลไปไกลมากก็โอ้สมงามที่คือปลูกเสมอ กันคักเน่แถวสัน ก่อนสิปลูกเขาก็ก่อนสิไถเขาก็ อันหว่านปุ๋ย ปุ๋ยบำรุงดินน่ะนะสักก่อน ก่อนเขาสิปลูกน่ะนะ เดี๋ยวตอนมันใหญ่ๆเอาก็สิพามาอัปเดตอีกเทื่อนึง โอ้นไทยเสียหญ้าก็ได้ อยู่สวนทางพุ่น เอาเช่าทีเด้อค่ะนี่เช่าทีไร่ละพัน กำลังงามกำลังงาม ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ งามงามงามสวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> กันเลาะไปแน่นี่แหละยายอ๋อยนั่นนะ มีแนวเห็ด ตลาดก็ยังบ่ทันได้ไปแล้วไข่บ่ทันได้ดีคัก ย่านติดโควิด โควิดกัดโอ้ยแฮงแพร่หลายงวดนี้น่ะนะ จักสิพากันเฮ็ดอีหยังกินไปตลาดก็บ่ได้ ย่านติดโควิด งานหันก็ยังว่าได้ไปขายของตลาดอยู่ บ่ได้ไปขายของตลาดอาทิตย์หนึ่งรถ เงินสิใช้ก็บ่มีบาทนี้น่ะนะ หากินอยู่น้ำ บึงน้ำหนองนี่แหละบ่ได้ไปตลาดก็ได้ ไปสอนหวก <laughs> มื้อนี้พามาอัปเดต สวนมัน มันสำปะหลัง จักพันธุ์อิหยังบ่รู้จักชื่อพันธุ์นำเพิ่นนี่นะ เพิ่น แบ่งให้ไปขอนำป้า พันธุ์ก็ได้ไปขอนำป้า ก็สิมีปนกันหลายพันธุ์อยู่เดี๋ยวนี้นะเห็นอยู่ก้านแดงๆนี่ก็มี ซุ่มก้านเขียวก็มี ปนไป ปนกันไป พันธุ์หยังก็ปลูกเบิดนั่นแหละ ยายอ๋อยนั่นคะแนนมันเป็นหัว หญ้าก็บ่มีพอต้นแล้วเบิ่ง ฝนตกมาใหม่เพิ่นย่านมัน งามขึ้นมาอีกเพิ่นก็เริ่มเสียใหม่อีกนี่รอบที่สองนี่ เสียหญ้ามัน ยายอ๋อยก็บ่ได้มาเสียซอยเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะ ซองชีวิตบ้านนอกยายอ๋อย อยากให้หมู่เห็นอยากให้พี่ให้น้องลูกหลานเห็น อยู่ไสก็บ่สุขสบายส่ำบ้านเฮาดอก ไปมาเบิดละเฮ็ดเบิดคู่งานละงานหยังก็ได้ก็ยังได้กลับมา เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่บ้านคือเก่าอยู่ คะแนนเฮาขยันดอกอยู่ไสก็ได้ สำหรับคลิปนี้ยายอ๋อยก็ฝากไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ยายอ๋อยคิดฮอดทุกคนเด้อ